โอ้ยเหี้ยที่ตามรถคืออะไรอะ ใส่อะไรอะโอ้ย น่าเบื่อไอ้เหี้ยโอ้ คุยตามก็รถ คุยไม่ก็กากไอ้เหี้ย โอ้ ตังก็ไม่มี อุ้ยพูดแล้วหัวร้อนพูดแล้วหงุดหงิดว่ะไอ้หน้าไอ้เหี้ย ยังบิดอะบิดอะไรไม่บิดหรอก ไม่ใช่หรอก ชวนเล่นเกมก็ไม่เล่นเสียใจว่ะเล่นเกมอะไรแม่งกูไปเรียนเนี่ยกูไม่มีเวลาเล่นหรอกครับ เล่นเกมอะไรน่ะกูโคตรเหนื่อยอะแต่ละวันไหนเหี้ย แม่งจะเป็นโรคประสาทอะประสาทจะกินอะประสาทแดกอะ เสียงลมโอ้ตายแล้วไอ้เหี้ยมีเสียงลมอีก ไอ้เหี้ย เสียงลมเนี่ยกูปิดพัดลมเลย
Welcome to Unreal Boxing.
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ยเอ้ยปิดพัดลมมาร้อนเลยไอ้เหี้ย อ๋อ เฮ้ย
มันก็จะหมุนประมาณนี้
อ๋อขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
ได้
ฮัลโหลพี่เจอกันอีกแล้วนะพี่
ขอบคุณมาก
อืม
ชาย
อ่ะ ใครวะจำไม่ได้อีกแล้ว
เอาสอนบูธไงสอนบูธเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิ ที่ผมมากับ
นี่ก็สอนสองคนนี่ก็สอนสองคนนี้เขาอยู่
ที่ผมมากับน้องชายอะวันนั้นอะ
อ๋อไอ้ลำเอป่ะที่พี่ลำเอป่ะ
ใช่ใช่ใช่ลำเอ
เนี่ยก็สอนลำเอเขาอยู่นี่เสื้อดำอยู่นี่ มันไว
อะไรพี่มีลูกเปล่า แบบพี่ซี่ไม่มีหรอกไม่อยากมีครอบครัวไม่อยากมีใครทั้งนั้นอ่ะ เล่นคนเดียวสบายใจกว่า เฮ้ย เหี้ย เนี่ย พี่มันเล่นคนเดียวชิวๆอยู่แล้วพี่มันหมาป่าเดียวดายไง อันนี้ก็ มุมร้อยนะครับมุมร้อย เนี่ย ง่วงว่ะพี่เออเฮียกูก็ง่วงเหมือนกันน่ะ แม่งยังปวดหัวเลยเฮีย น่าเบื่อชิบหายเลยไปเรียนไอ้เฮียกูจะลาออกแล้วแม่ง ลาออกน่ะไปใช้ชีวิตดีกว่าไอ้เฮีย ไปหานอนตามข้างถนนนั่นน่ะ สบายใจกว่าเยอะเลย อะไรทำไมเหวี่ยงท่านั้นน่ะ งานอย่างเยอะเออเยอะจริงไอ้เหี้ยแบบ ของพี่มันคาบว่างเยอะก็จริงนะมันแต่มันก็ เรียนยากอะไอ้เหี้ยแบบเหนื่อยเลยอะ สุดๆอะ โอ้ มึงหมุนทำไมอะหมุนแต่มึงแทงไม่โดนอะ เออ นะ เรามาพูดเรื่องโรงเรียนของเรากันดีกว่านะครับ แม่งไปเรียนแม่งมีแต่ปัญหาไอ้เหี้ย เหนื่อยวะ มาแล้วพี่แบบอะไรอ่ะ ห่วยกูเล่นได้จะไม่ถึง7 วันด้วยซ้ำอ่ะเกมเหี้ยเนี่ยเฮ้ย อ๋อ อ๋อ อ๋อมึงเป็นไรเนี่ย เหี้ยเนี่ย มึงบ้าปะเนี่ย หลอนไอ้เหี้ย เพิ่งเปิดเทอมครูก็เอาแม่งเต็มที่เลยเออไอ้เหี้ย โรงเรียนกูไม่มีแต่นักเลงอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนกูด้วยไอ้เหี้ย ใครรุ่นใหญ่อ่ะเดี๋ยวกูเองแหละไอ้เหี้ย
ใจเย็นๆชิปเอใจเย็นๆใจเย็นๆอยาก
ผม
ได้ท่าใหม่ป่ะอยากได้ท่าใหม่ป่ะ
ท่าอะไรอ่ะพี่ท่าอะไรอ่ะ
ชิปเอส ลองปั๊มยาเดี๋ยวลอง
ชิป
ลองปั๊มยาทำให้ดูก่อนอ่ะนะไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ดิฝั่งนี้ดิ ท่าเนี้ยท่าเนี้ยแต่ถ้าปั๊มยาเมื่อกี้ ไอ้เอ็งลองกระโดดสักทีดิตัวเองบั๊กเปล่าวะทำไมหมุนไม่โดนวะ ลองกระโดดสักทีดิ มีพลังงานปะเนี่ย หมุนมันสามทีทีไม่โดนเนี่ยเป็นไม่ได้
โปพี่โป
ปกติมันต้องโดน ไม่โดนเลยเนี่ยผมไปตี NPC ก่อนใช่ปะเนี่ย
ก็อาจอะไรเนี่ย ก็เอาจบบทเดียววันเออ อุ๊ย
เออนี่ก็โดนเนี่ยทำไมเมื่อกี้มันไม่โดน
เชี่ยนี่
อ๋อคาใจว่าตีโดนได้ไงท่าเนี้ย
ถ้ายากอะพี่ถ้ายากอะ
ไม่ยาก ไม่ยากแต่ว่ากดจังหวะเยอะเฉยๆ เปลืองนิ้ว
ผมนิ้วสั้นเลยกดไม่ถนัดหรอก ไม่ค่อยเล่นคอม
มันไม่ใช่ว่านิ้วสั้น อยู่ที่ว่าจังหวะ ชิป AS คลิกซ้ายคลิกขวา spacebar
ชิปเอที่ซ้ายขวาสเปซบาร์
ใช่ ต้องยืนต้องยืนเยื้องซ้ายนะต้องยืนเยื้องซ้ายนิดนึงเบี่ยงขวาเราอะนิดนึง
โอ้ผมไป ตอนแรกอะผมก็ชิป AS แหละแต่พอพี่มาสอนทริคใหม่ผมกดไม่ติดละ AS อะ ผมไปกด A อย่างเดียวเลย
เอ้ย เอมันเอาไว้ใช้กับมีดไง เออย่างเดียวไว้ใช้กับมีดอย่างเดียว
อยากอะไรอยากปิดเทอมเออพี่ก็อยากปิดดีครับสวัสดีดีครับจานเบสสวัสดีสวัสดี สวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีทุกคนเลย ชิป AS โอ้ ชิป AS ปุ๊บอ๋อวิ่งมานี่ได้ไงเนี่ย โอ้เลิกเลิกเลิกไอ้เหี้ย เลิกเลยเลิกเลย ชิป A แค่นี้ก็พอแรงแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่นไม้อยู่แล้ว ดูขนาดใช้มีดยังโอ้ย แน่ แน่ เอามุมหามุมร้อยเลย ดีอะไรอ่ะมึงจะมาสวัสดีกับอะไรกัน เรียกสวัสดีก่อน อุ้ยนั่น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  เอ้าแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ บายพี่ง่วงแล้วฝันดีน้องเดี๋ยวพี่ก็ไปแล้ว มาแป๊บเดียวจริงอ่ะ คือแบบ stream ก็ไม่รู้จะ stream เหี้ยอะไรเหมือนกัน เฮ้ยเป็นเหี้ยเลย เอ้า แน่มึงไปเตะตัวอื่นทำไมอ่ะ เราอยากปิดเทอมแล้วนะครับตอนนี้คือไม่อยากเรียนแล้วอ่ะเบื่อ แบบเบื่อมากๆอ่ะไอ้เหี้ยไปเรียนแบบ ไปเรียนเหมือนไปมีเรื่องอ่ะไอ้เหี้ย เด็กมันไม่เคารพว่ะ แต่กูจะให้ไหมอ่ะ สวัสดีทุกคนที่อยู่กับผม มอมิ่งหรือว่าห้าพยัคฆ์หมี ห้าพยัคฆ์หมีบอกไม่ได้ไปดูพี่มิ่งเลยไอ้เหี้ยแม่งเรียนอย่างเดียวเลย ถ้าพี่มิ่ง stream ถึง5 ทุ่มมาได้ดูแน่แหละ แม่งไอ้เหี้ยกูกลับบ้านมากูนอนอย่างเดียวเลย ไม่ทัน stream พี่มิ่งสักทีไอ้เหี้ย สวัสดีครับผมมอมิ่งไงครับหรือห้าพยัคฆ์หมี เออ มึงจะมาบูทหาพ่อมึงไงตัวนี้นะ สวัสดีครับมอร์มิ่งหรือว่าห้าพยัคฆ์หนีนั่นเองนะ หาเกมเล่นอยู่เนี่ยมันสะท้อนหน้าจอยังไงวะ กูจะสะท้อน stream แม่งในคอมเนี่ย stream เกมนู่นเกมนี่เนี่ย บนคอมมันไม่มีเกมให้กู stream ตอนนั้นกายนั่นแค่ผมไม่ ผมไปละผมมาละอะไรนะเป็นอะไรเรามีอาการหนอ พี่ว่าเรามีอาการนะเนี่ย พี่ว่าเรามีอาการนะ สำหรับผมก็ อี เดี๋ยวพี่กูเก็บไปหรือเปล่าอุ้ยเชี่ย เอาดีมึงชนะอัจฉริยะได้ยังไงวะน่ะ เอาขำอีก ขำขำ นี่ครับบูทร้อยครับก็ตึงอะครับเล่นได้ไม่ถึง7 วันทำได้ขนาดนี้โคตรเก่ง ผมป่วยนิดหน่อยโอเคป่วยเหรอเราป่วยเหรอ ใช่ป่าวะกูอ่านถูกปะเนี่ย ผมป่วยนิดหน่อย โอ้เข้าเมืองดีกว่าไอ้เหี้ยแม่งไม่มีอะไรทำเลย แน่ ใช่ครับพี่โอเค ภาษาลาวมันก็บางทีก็อ่านง่าย บางคำแม่งก็ผมก็อ่านไม่ออกเลย เอา ตอน ลงพื้น ยืนอยู่บ่ไหว หายใจบ่ทัน เดี๋ยว สองทุ่ม เอ้ยเดี๋ยว20 นาทีอีก5 นาทีพี่ลงอะมันไม่มีอะไรทำอะ เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เจ็บเจ็บในใจมันหลาย แค่นอ แคนดี้ครัชแคนดี้ แคนดี้ครัชซาก้านี่โหลดเลย คือว่าล่ะน้อ คำว่าเพียงพอของเจ้าบ่มี สร้างคนหลายใจบ่รู้โตนอ้าย จักหน่อยแหน่ติ ถูกคนหล่อลวงย่ำยี จนสาวผู้ดี สะออนคนอื่น ถิ้มอ้ายบ่ว่าขอร้องแก้วตา จักหน่อยได้บ่ ให้ตั้งหลักก่อนเนาะแค่คำว่าพอ เอาซา ให้อ้าย ผมไปแล้วพี่โอเคเดี๋ยวพี่ก็จะไปแล้ว ให้อ้ายทำใจยอมรับความจริง ว่าเธอผู้หญิงเจ้าของบอกลา เศร้าสาน้ำตา อยากอายมา